สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมผู้ติดตามแล้วก็ลูกค้าที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าแล้วก็ผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ ที่กดเข้าชมทุกๆ อี พี เลยนะคะ วันนี้ อี พี ที่ เก้าสิบห้า แล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาดูเข้ามา กดไลค์ให้หรือว่าเข้ามาชมนะคะ ให้กับช่องผู้หญิงขายพระนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ หนูก็จะพยายาม หาพระมาลงทำคลิปให้ดูเรื่อยๆนะคะ เผื่อว่าถูกใจพี่ๆนะคะ หรือว่า พี่ๆอยากเช่าไปบูชาหรือ พี่ๆจะเช่าไป ไปแบบยังไงอะ ไปปล่อยต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถคุยราคากับหนูได้เลยนะคะ ราคาเปิดกับราคาที่ปิดคือคนละราคากันนะคะ อันนี้ลูกค้าก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะคะ โอเคนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ องค์แรกนะคะ เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ ด้านหลังฝั่งพิเศษนะคะ พร้อมเลี่ยมกรอบเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมบูชาแขวนห้อยคอได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมเช่นเดียวกันนะคะ แต่ด้านหลังนะคะ เป็น เป็นฝั่งพระขุนแผนพิมพ์เล็กนะคะ พร้อมเลี่ยมกรอบกันน้ำแขวนคอเหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะ พระขุนแผนผงพายกุมารพิมพ์ใหญ่เนื้อหลังผสมว่านดอกทอง นิยมนะคะ หลังตะกรุดสาริกาคู่หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เช่นกันนะคะ คลิปนี้ทั้งคลิปนะคะ อี พี เก้าสิบห้า คือหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ ส่วนมากหนูก็จะเน้นเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ เพราะเป็นพระใกล้บ้านเนาะ แล้วก็เป็นพระที่ว่า ปู่เขาสะสมมานานนะคะ หนูก็ดูไม่เป็นนะคะว่า แท้หรือไม่แท้นะคะ ยังไงพี่ๆก็จะตัดสินใจเองกันได้เลยนะคะ เพราะว่าหนูดูพระไม่เป็นจริงๆนะคะ ถ้าดูเป็นก็ดูตามแค่ว่าอ่านชื่อหรือไม่ก็เท่าที่ได้ข้อมูลมาตามนั้นนะคะ ต่อไปค่ะ พระขุนแผนพิมพ์ใหญ่นะคะ ผงพายกุมารเนื้อเขียวเหนียวซับหลังฝังตะกรุดสาลิกาคู่นะคะ หลวงปู่ทิมอิสริโกหลวงหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ ต่อไปค่ะ พระขุนแผนพิมพ์ใหญ่นะคะ ผงพายกุมาร เนื้อข้าวเหนียวสุกนะคะ ด้านหลังฝังตะกรุดมหาปราบนะคะ หรือตะกรุดตะกรุดเดี่ยวๆนะคะ เขาเรียกตะกรุดมหาปราบนะคะ หลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ ต่อไปค่ะ พระผงจันลอยพายกุมารหลังฝังพิเศษนะคะ เป็นพระปกมะขามนะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เช่นกันนะคะ หลังฝังปกนะคะ ต่อไปค่ะ พระผงจันลอยเหมือนกันนะคะ พายกุมาร พระผงจันลอยพายกุมารหลังฝังพระปิดตานะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ค่ะ สวยทุกองค์นะคะพี่ เป็น เป็นบางองค์นะคะ ปู่เขาเก็บไว้แบบ ไม่ ไม่โดนลม ไม่โดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะอยู่แบบสภาพดีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าบางทีเขาเก็บรวมอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีแบบ ไม่ค่อยจะแบบไอ้นี่บ้างนะคะ ก็ตามที่โชว์ให้ดูเลยนะคะ เพราะว่าพระเยอะมากนะคะ โอเคจ้า เดี๋ยวหนูจะลงภาพนิ่งไว้ในสตอรี่นะคะ ถ้าภาพไม่ชัดหรือยังไงนะคะ หรือว่าจะโทรมาหรือว่าทักมาขอภาพเพิ่มเติมก็ได้เลยนะคะ ท้ายคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ